ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ตัวดาวอังคารที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกร เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา จะส่งผลให้ชาวราศีกันย์และลัคนาราศีกันย์จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภและบริวารค่ะ ซึ่งจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกร เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะทำมุมตรีโกณถึงตัวราศีและลัคนาของตัวท่าน ทำให้ชาวราศีกันย์และลัคนาราศีกันย์จะได้รับผลของการเปลี่ยนแปลงของตัวดาวอาทิตย์ค่ะ ซึ่งดาวอาทิตย์ของชาวราศีกันย์นี้นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ หมายถึงสิ่งที่ปกปิด สิ่งที่ซ่อนเร้นนะคะ สิ่งที่ไม่เปิดเผยความลับต่างๆนะคะ แล้วก็หมายถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นฉับพลันกระทันหันนะ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับความเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวอาทิตย์นี่แหละค่ะ เขาโคจรไปอยู่ในเรือนใดนะคะ ความหมายก็จะแปรเปลี่ยนนะคะ อาจจะมีทั้งให้ผลดีแล้วก็มีเรื่องราวที่เราต้องระมัดระวัง เช่นเดียวกันค่ะ เพราะดาวอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนของตัวดาวเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนในราศีมังกร อาทิตย์กับดาวเสาร์นี้ก็เป็นดาวคู่ธาตุไฟนะคะ ก็ให้ผลดีเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีความกระตือรือร้นนะคะ ในเรื่องราวของการ เอ่อ เขาเรียกว่าสร้างความสำเร็จ เป็นช่วงที่อยากทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ นะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของตัวอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะ มันทำให้เราเองก็อาจที่จะต้องเป็นคนที่กระตือรือร้นนะ ในเรื่องราวของตัวการงาน เพราะเจ้าเรือนภพปุตตะในช่วงระยะเวลานี้ไปอยู่ในเรือนของความเป็นภพอริ หมายถึงอะไรที่เราจะลงมือทำสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะเจอโจทย์งานยากเจองานท้าทาย ก็แน่นอนค่ะในช่วงนี้นะชาวราศีกันย์และลัคนาราศีกันย์เอง คุณอาจจะไม่ได้เจองานง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ เป็นงานที่ต้องใช้ศักยภาพ เป็นงานที่ต้องใช้พละกำลัง แต่มีดาวเข้ามาเป็นตัวกระตุ้น ก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะกระตือรือร้นนะปลุกตัวเอง สร้างไฟให้ตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ชาวราศีกันย์และลัคนาราศีกันย์จะทำได้ดี แล้วก็มักที่จะไม่ค่อยขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาอะไรกับใคร ซึ่งเมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาในเรือนของความเป็นภพปุตตะ บางท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะได้นะทำอะไรที่เราแบบไม่ได้คาดคิดนะ อาจจะได้โปรเจกต์งานนะคะ หรืออาจจะมีไอเดียนะ ปริ้งขึ้นมาว่าเอออยากจะทำนู่นทำนี่นะคะก็จะส่งผลทำให้เราเองก็มีไฟในเรื่องราวของตัวการทำงานแต่ในช่วงนี้ถ้าทำอะไรเนี่ยแนะนำว่าให้ทำด้วยตัวเองนะคะพึ่งพาตัวเองนะเป็นเจ้านายตัวเองทำงานด้วยตัวเองมากกว่าการพึ่งพาอาศัยหรือขอความช่วยเหลือจากบริวารลูกน้องเพราะอย่างที่บอกว่าดาวบริวารหรือดาวลูกน้องของเราเนี่ยค่ะไปอยู่ในภพของความเป็นอริเวลาสั่งงานใช้งานอะไรต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามใจที่เราต้องการเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานตัวเองนะทำด้วยตัวเองเนี่ยช่วงนี้คุณจะโดดเด่นมากคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพียงแต่คุณต้องขยันนะกระตือรือร้นแล้วก็คอยสอดส่องดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงช่วงนี้อย่าคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยเหลือโดยเฉพาะบริวารหรือลูกน้องของตัวเรานะคะ แต่เขายังให้ผลดีบางครั้งอาจจะมีโชคลาภจากสิ่งที่เราไม่คาดคิดโชคลาภจะได้จากอะไรได้จากยวดยานพาหนะหรือได้จากบริวารหรือคนที่อ่อนวัยกว่ากับเจ้าชะตาซึ่งดาวอาทิตย์จะใช้ระยะเวลาสถิตอยู่ในราศีมังกรเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วเขาจะให้ผลนะในเรื่องราวเกี่ยวกับโชคโอกาสนะคะสิ่งใหม่ๆแต่อย่างที่บอกคือเขาโคจรเข้ามาจะให้ผลนะคะในเรื่องราวของบริวารลูกน้องด้วยอย่างที่บอก ให้พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดและคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวการงานโคจรเข้ามาอยู่ในราศีมังกรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ซึ่งดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรทางวาจาคู่มิตรทางการสื่อสารคู่มิตรทางสติปัญญาด้วย แล้วโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของตัวดาวเสาร์มันเป็นดาวที่สนับสนุนเกื้อหนุนกันทำให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ จะเป็นคนที่มีโอกาสใหม่ๆโอกาสเข้ามานะโดยเฉพาะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจาตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์จะให้ผลดีคุณจะพูดเก่งโน้มน้าวเก่งนะและมักจะได้งานใหญ่ๆนะคะขอให้คุณมีความอดทนมุมานะทุ่มเทช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะสร้างตัวตนสร้างความสำเร็จและมีโอกาสที่จะมีลาภผลนะมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่ากระตุ้นทำให้เราเนี่ยนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีความโดดเด่นในเรื่องราวของตัววาจานะงานสื่อสารทุกชนิดให้ผลดี ในช่วงของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ค่ะดาวอังคารจะโคจรเข้ามาเป็นตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะคะทำให้เกิดเรื่องราวของความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนของตัวนะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูช่วงนี้เจ้าชะตาท่านใดนะที่ทำงาน แล้วอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะจากเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะใครที่ทำงานกับเพื่อนเก่านะคะหรือไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่านะอาจจะเจอสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ คนที่สนิทกันเพื่อนเก่าหรือคนที่เคยคบค้าสมาคมกัน แล้วอาจจะมีเกณฑ์ของการห่างเหินกันไป มักจะเข้ามาขอความช่วยเหลือ เพราะช่วงนี้การงานเราเด่นใช่ไหมคะ เราเป็นคนที่ขยัน เราเป็นคนที่มีโอกาสอะไรเข้ามา มักจะเป็นที่อิจฉานะจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะเพื่อนนะ มีโอกาสที่จะเจอเพื่อนสนิทแทงข้างหลังนะ มีโอกาสที่จะเป็นเป้านะ เป็นที่พูดถึงในด้านลบนะคะในช่วงระยะเวลานี้ แต่ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์คุณไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณไม่มีเวลาที่จะมาสนใจอะไรที่เรื่องไร้สาระ คุณจะมุ่งเน้นในเรื่องราวของตัวการงาน ในเรื่องราวของตัวการสร้างความสำเร็จ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถึงจะมีอุปสรรคเข้ามา ถึงมีเรื่องราวของความเดือดร้อนความเสียหายจากคนสนิทคนใกล้ชิด แต่ก็ทำอะไรเรือนชะตาของตัวท่านไม่ได้ เพราะ ยังมีดาวอาทิตย์ดาวพุธนะ ซึ่งเป็นมิตรกับตัวดาวเสาร์เนี่ยเขาคอยพยุงนะ คอยช่วยเหลือเราอยู่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครอาจจะเจอนะเพื่อนเก่ามาขอความช่วยเหลือนะคะ รบกวนในเรื่องราวอะไรต่างๆ ให้คิดพิจารณาก่อนที่จะช่วยเหลือเขา ถ้าเราช่วยเหลือได้นะก็ช่วยเหลือไป แต่ถ้ามันเกินกำลังหรือสุดวิสัยการปฏิเสธก็เป็นทางเลือกที่ดี อย่าไปสนใจว่าเขาจะมองหรือพูดถึงเราในด้านที่ดีหรือเสียนะคะ เพราะยังไงในช่วงระยะเวลานี้ คุณทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนะคะนะ ซึ่งดาวอังคารจะใช้ระยะเวลาในการสถิตอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะ สถานการณ์นี้เราอาจจะเจอกันแบบยาวๆค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกันย์และลัคนาราศีกันย์ในช่วงที่ดาวโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ